สวัสดีสมาชิกช่อง BigChorn นะครับวันนี้นะฮะผมก็กำลังจะไปส่งรถให้กับพี่เอ็นดูนะครับที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปส่งกันที่สวนทุเรียนเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวให้ก็ตกลงกันเลยว่าส่งด้วยนะฮะนี่บวกค่าส่งแล้วนะครับส่งด้วยแล้วก็ ถึงบ้านเนี่ยก่อนเข้าบ้านเติมมาให้เต็มถังด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเท่าไหร่นะฮะตอนนี้วิ่งไปแล้วสองกิโลเมตรนะครับก็เดี๋ยวจะวนไปฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ผจญภัยไปพร้อมๆกันครับผมไปครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับให้เจ้าอ้วนไปรอข้างหน้านู้น นะฮะแล้วก็ เติมเต็มถังนะครับเก้าสิบเอ็ด ราคาวันนี้เนี่ยอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทโอ้โหแม่เจ้าสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ โอ้โหเต็มถังนี่ไม่รอดไปเกือบ สองพัน เลยเนี่ย ได้อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับไปครับลุยครับ ล่าสุดครับตัวเลขยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ พันสองพันสามแล้วนะฮะ ได้อะไร <laughs> อ้าวขาดทุนไม่ว่าได้หน้าไปก่อนโอเคพันสี่ร้อยน่าจะประมาณพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เนาะ ถังก็ประมาณสามสิบห้าลิตรนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขอตัวชำระเงินสักครู่เดียวนะฮะ แล้วครับตอนนี้นะฮะน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับลุยเลยนะครับนี่จะอ้วนจะอ้วน นะฮะเร็วๆนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้าใครหารถเซวิโลอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับเอาไปใช้ <laughs> โอเคครับไปครับระยอง เอาละครับผมตอนนี้นะฮะผมก็เพิ่งออกมาจากมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ลง ซ้ายมานิดนึงนะฮะแล้วก็น้ำมันยุบไปแล้วหนึ่งขีดนะครับ ก็โอเคเลยถือว่าใช้ได้นะวิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะฮะขีดละร้อยกว่าโลนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอ่ะไปต่อครับผมอีกชั่วโมงกว่าๆนะฮะ เมื่อเริ่มขับมาถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ใจผมเริ่มสั่นๆแล้วนะฮะ แต่สังเกตดูจากสองข้างทางเนี่ย จะมีแต่ป่านะครับป่า สวนยางนะครับแล้วก็ ป่าทึบเลยนะฮะแล้วก็รถเนี่ยวิ่งน้อยมากๆ ก็ ตรงจุดนั้นพบนะครับก็จะเป็น สวนทุเรียนนะครับของพี่เอ็นดูเลยนะฮะก็ก็ถือว่ายังมีความหวังครับว่าอ๋อถึงแม้จะเป็นแบบนี้เนี่ยไปถึงแล้วก็ยังมีทุเรียนนะฮะที่รอเราอยู่นะครับ <laughs> นะฮะซื้อเดี๋ยวจะไปขอซื้อจากสวนเลยนะครับจะไปขอแบ่งด้วยนะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยว ดู ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะฮะผมก็มาถึงนะครับที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วนะครับตอนนี้ก็ส่งมอบรถให้กับพี่ดูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่ดูเนี่ยได้ให้ลูกหลานนะครับได้ทำการทดลองทดสอบให้นะฮะเดี๋ยวเรามาสอบถามพี่ดูกันครับว่า รู้สึกยังไงบ้างนะครับมาสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับพี่ดูครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่หลังจากเห็นรถแล้ว
รถสวยค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ
ตรงปกเหมือนในคลิปไหมครับ
ตรงปกเหมือนในคลิปที่ดูเลยค่ะ ที่น้องเขารีวิวมาเหมือนตรงเป๊ะเลยค่ะ
แล้วเรื่องราคาล่ะครับพี่ดูครับเหมาะสมไหมฮะ
เรื่องราคาราคาก็เหมาะสมนะคะ สมกับที่รถเอ่อราคารถนะคะ
ก็เหมาะสมกับสภาพ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงบ้านพี่ดูนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดโอ้โหนี่ นี่คือแหล่งทุเรียนเลยนะฮะใช่ไหมฮะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เนี่ยผมก็วันนี้ก็อุดหนุนมาแล้วนี่กองนี่ของผมเนี่ยกองจิ๋วเนี่ย <laughs> แล้วก็รถก็อยู่ตรงนู้นนะครับนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะลงไว้นะครับระหว่างทางแต่เดินทางมาเนี่ยก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังหารถราคาไม่แพงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้นะแล้วคุณจะไม่พลาดรถใหม่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่เอ็นดูนะครับก็ต้องขอลาไปเลยนะครับแล้วก็ต้องขอให้รถคันนี้เนี่ย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค้ำคูณพี่เอ็นดูนะฮะแล้วก็งวดนี้อาจจะออกสามตัวตรงๆนะ ต้องต้องจัดทั้งหมดนะครับลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
บ๊ายบาย ผมไปกินทุเรียนก่อนนะขอตัวกัน เอาละครับตอนนี้นะฮะผมก็ขับออกมาจากบ้านพี่เอ็นดูแล้วนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยย่านนี้เนี่ยทุเรียนหมดเลยนะครับเอานี่ขนุนนี่ฮะต้นทุเรียนฮะ ต้นทุเรียนแบบ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเห็นกับตานะครับว่าเป็นเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเห็นลูกไหมครับ บางอันเนี่ยอยู่บนยอดเลยนะโอ้โหแล้วขั้นตอนการเก็บนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราน่าจะออกตรง เอ่อวัด มงคลวุฒาวาสนะครับอ่านี่อยู่ตรงมีโรงเรียนด้วยนะครับแถวนี้ นะฮะใครอยู่แถวนี้นะก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะ BigChorn รถบ้านเนี่ยก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ย เอช่วงนี้นะทำทำทำ ไอ เอฟ นะครับกินข้าวมื้อเดียวนะฮะ นะครับส่วนนายชอนเนี่ยก็กินนมไปกล่องเช้าเดี๋ยวจะไปแวะหาอะไรกินว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านมึงอร่อยด้วยนะครับพี่ดูเขาบอกมานะครับก็ขอบคุณที่ตามจนจบนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะฮะ นะครับแล้วก็ต้องลาไปแล้วน้องชอนลาหน่อยแล้ว
ต้องกดติดตามและแชร์มาด้วยนะครับบ๊ายบายเลยนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย